สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ เรามาดูกันว่า เขายังคิดที่จะกลับมาไหมหรือจะได้สานต่อความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ7ถ้วย ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงคิดเยอะคิดมากค่ะ กังวลใจไปหมดเลยเนาะQueen of Swords ค่ะ10เหรียญกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังไง หรือว่าเลือกที่จะยุติ เลือกที่จะหยุด หรือเลือกที่จะไปต่อค่ะ ตอนนี้มันเหมือน สับสนอยู่ เพราะว่าตัดใจจากเขาไม่ได้ แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ยังยื้อยังรั้งอยู่ค่ะสำหรับชาวธาตุลม แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเขาเรียกยังไม่กล้าที่จะง้อเขา ยังไม่กล้าที่จะไปคุยกับเขา เพราะบางครั้งบางทีชาวธาตุลมอะค่ะ เป็นคนที่มีอีโก้อยู่แล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมก้มหัวให้กับใครอะในตรงนี้ค่ะ ในเรื่องความรักก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหา มีประเด็นในเรื่องของการขัดแย้งกันทางด้าน ทัศนคติหรือนิสัยในบางข้อระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในตรงนี้ที่จะมีปัญหามีประเด็นกันได้บ่อยนะThe Chariot ในตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกับเขาเลยอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ห่างกันจริงๆ ไม่ได้มีการติดต่อ contact กันเนาะ เพราะว่า พลังงานตรงนี้ขึ้นมาเหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาด้วย เรื่องของระยะทางด้วยค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ5เหรียญ10ดาบที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งตามความรักนี้อยู่เพียงลำพังแล้วเหมือนกับคุณเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยแต่ว่า เหมือนกับ feedback หรือว่าการตอบกลับมาreaction จากเขาอะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ชาวธาตุลมคาดหวังไว้อะค่ะ ตัวชาวธาตุลมเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมเนาะหรือเป็นคนที่ ดีทุกด้านนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งเลยแหละเป็นคน perfect คนหนึ่งเลยด้วย เพียงแต่เรื่องความรักนี่แหละที่จะมีปัญหามีประเด็นเพราะว่าเนื่องด้วยพื้นดวงของชาวธาตุลมแล้วจะเป็นคนทั้งอ่อนไหวแล้วก็ทั้งเข้มแข็งนะคะ บางครั้งบางทีมันคิดเร็วไปตัดสินใจเร็วไปหรือทำอะไรแบบบุ่มบามเกินไป ก็ทำให้ส่งผลกระทบกับ ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ ในตรงนี้บางครั้งบางทีอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เช่นกัน Page of Pentacles ยังรักยังรอเขาค่ะ ยังคิดถึงเขาอยู่7ไม้ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะหนักหนาค่ะ ระหว่างคุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกัน ที่เลือกที่จบเลือกที่ยุติอะค่ะ มันเหมือนกับ มันสุดๆแล้วอะมันมีการปรับกันมาพอสมควรแล้วพอมันไม่ไหวจริงๆ ก็เลือกที่จะจบ ความสัมพันธ์นะ มันเป็นปัญหาคาราคาซังกันค่ะระหว่างคุณกับเขา ที่เลือกที่ตัดจบกันเนี่ย บางทีบางครั้งมันทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ นะตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าคิดถึงเขา แล้วถ้าเป็นไปได้อยากที่จะคุยเคลียร์ใจกันจริงๆว่า ยังพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าจะ move on กันแบบจริงจังไปเลยจะได้ สบายใจสำหรับชาวธาตุลมที่จะได้เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดตัดสินใจทบทวนมัน คิดวุ่นวายไปหมดนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาว้าวุ่นใจค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ใจเขาคิดยังไงคะ3ดาบ6เหรียญ เหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะมันมาจากเรื่องของบุคคลที่3ด้วยนะ Page of Pentacles ค่ะในบางคู่นะคะบอกเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่คุณกับเขา move on จากกันไปมาจากเรื่องบุคคลที่3มาจากเรื่องมือที่3ที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะในตรงนี้เขาเลือกที่จะให้โอกาสคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะณตอนนี้เวลานี้เหมือนกับเปิดใจตัวเองที่จะคุยกับคนใหม่ๆอะค่ะ Page of Pentacles แต่เขาก็ยังคิดถึงชาวธาตุลมอยู่ คิดถึงเนี่ยค่ะ Page of Wands ขึ้นมา ตอกย้ำนะว่ายังคิดถึงอยู่คิดถึง The High Priestess แต่ว่า เขาเรียกอะไรมัน ไม่ได้พร้อมที่จะมาเปิดตัวหรือไม่ได้พร้อมที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลมอะค่ะ10เหรียญเหมือนเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองก่อนนะตอนนี้เวลานี้เขาโสดแล้วเขาไม่มีพันธะแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเข้ามาที่จะได้ศึกษาดูใจเหมือนว่า จะได้ดูว่าใช่ไม่ใช่อะค่ะในตรงนี้นะแต่บอกเลยว่าใจเขาอะไม่ได้ชัดเจนนะเพราะใจเขายังคิดถึงชาวธาตุลมอยู่ เขา move on จากชาวธาตุลมได้จริงๆหรือยังคะ Strength สี่ไม้ และ Queen of Pentacles เขา move on ไม่จริงหรอกค่ะในตรงนี้เขายังคิดถึงอยู่เนาะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนกับอยากที่จะคุยนั่นแหละอยากที่จะคุยอยากที่จะเคลียร์ใจอะค่ะแต่มันก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งชาวธาตุลมเองทั้งตัวเขาเองมันเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะกลับมาไม่กล้าที่จะคุยเพราะว่ามันเหมือนมีศักดิ์ศรีค้ำคออยู่ค่ะในตรงนี้เนาะ Justice 2เหรียญเนี่ยค่ะแต่มันมีโอกาสเนาะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เจอกันจะได้คุยกันจะได้เคลียร์ใจกันนะ8ถ้วยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าจะสมหวังนะมันเหมือนกับว่าอาจจะได้เจออาจจะได้เคลียร์ใจอาจจะได้คุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ในหลายๆคู่บอกเลยว่าไม่ได้เลือกที่จะไปต่อนะมันเหมือนกับได้ จบกันแบบสบายใจอะค่ะแต่ก็บอกเลยว่าในตรงเนี้ยเขาก็ผิดหวังเหมือนกันเขาก็เสียใจเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนใหม่ไหมคะ เขามีคนใหม่แล้วจริงๆหรือเปล่าเพื่อ ดูนะคะว่าชัดเจนไหมว่าเขามีคนอื่นคนคุยหรือยัง สามเหรียญนะคะสี่ถ้วยเขามีคนคุยนะมีคนเข้ามานะคะ The Hierophant แต่เขายังไม่เปิดใจเพราะว่าเหมือนอย่างที่มิกาบอกนะว่าใจเขามันเหมือน50-50อะใจหนึ่งก็ยังคิดถึงชาวธาตุลมยังมีชาวธาตุลมอยู่อะค่ะแต่อีกใจหนึ่งก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวเองได้คุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะได้คุยได้คบแต่ไม่ได้เปิดใจยังไม่เปิดใจยังไม่ได้ชัดเจนกับคนที่เข้ามานะคะTemperance เหมือนกับว่าเลือกที่จะคุยเลือกที่จะประคับประคองหรือว่าคุยกันไปก่อนอะKing of Cup The Star เนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาก็เหงาอะเขาก็เหมือนว่า หาเขาเรียกอะไร หาคนคุยหาคนที่ใช่เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนโสดแล้วไม่มีพันธะแล้วก็อยากจะคุยอยากจะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เขาไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกเสียใจอ้างว้างอะค่ะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าเขาเสียใจไหมเขาเสียใจนะแต่แค่มันปัญหาคุณกับเขาอะมันตัดจบกันโดยเขาเรียกการใช้อารมณ์อะ มีปัญหามีประเด็นกันแล้วเลือกที่จะไม่ง้อกันนะคะในตรงเนี้ยคู่ของคุณเนาะนี่คือข้อเสียของคู่ของชาวธาตุลมนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าเขามีคนคุยคนใหม่แต่เขายังไม่ได้เปิดใจแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกับชาวธาตุลมนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันนะคะมีการกลับมาเคลียร์ใจแต่ก็มันเหมือนไม่ได้สานต่อกับความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันใหม่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ไหมคะ The High Priestess 6ไม้ 4ดาบ Justice มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะในหลายๆคู่ค่ะแต่ใจลึกๆแล้วก็กังวลใจหวั่นใจเนาะเพราะว่า ในตรงเนี้ยค่ะ6เหรียญ3ถ้วย6เหรียญแล้ว The Fool ขึ้นมานะเพราะอะไรคะเพราะว่าการกลับมาของเขาอ่ะมันเหมือนกับ มันไม่ได้ทำให้มั่นใจได้อะว่าเขาจะมีคุณคนเดียวแล้วมันไม่ได้ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ถามว่ามีความสุขไหม happy ending ไหมที่เขากลับมามีความสุข happy ending ค่ะชาวธาตุลมคาดหวังถึงความชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะกลับมานะแต่ก็บอกเลยค่ะว่าคุณจะพบเจอกับความสัมพันธ์แบบ ที่มันอึมครึมไม่ชัดเจนอะที่ดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีใครปิดบังซ่อนเร้นอยู่อะค่ะในตรงนี้เนาะเพราะพลังงานมันขึ้นมาทั้ง The High Priestess แล้วก็3ถ้วยอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์แบบ Third Party ขึ้นได้นะคะ สี่ไม้ Judgment นะมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งค่ะในตรงนี้ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแต่บอกเลยว่าชาวธาตุลมค่ะเลือกที่จะให้โอกาสเขา สี่ไม้ Judgment แล้วก็ 6 ถ้วยขึ้นมา เลือกที่จะให้โอกาสเขาเลือกที่จะเปิดใจให้เขาเข้ากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าในหลาย ๆ คู่จะเจอกับสถานการณ์แบบ third party ที่มิกาบอกเนาะ แล้วมันจะเป็นอยู่สักพักหนึ่งมันเหมือนกับว่าปัญหาประเด็นมันยังไม่ได้หมดไปอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าการกลับมาเคลียร์ใจแล้วยังสามารถที่จะคบกันต่อคุยกันต่อได้ไหมคุยกันต่อได้ โดยที่ชาวธาตุลมเหมือนกับว่าไม่สนอะไรแล้วอะ ไม่ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าขอให้วันนี้มีแค่เขาอะพอ มีเปอร์เซ็นต์การกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่สูงค่ะ แล้วก็เหมือนการกลับมาครั้งนี้คาดหวังถึงความชัดเจนกับความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจที่จะคบที่จะดิวกันแบบจริงจังเหมือนในหลาย ๆ คู่ คิดถึงเรื่องการแต่งงานเลยอะค่ะ คิดถึงว่ากลับมาครั้งนี้เพื่อไม่ให้ เขาเรียกไม่ให้เกิดปัญหาอีกก็เลือกที่จะแต่งงานเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแบบจริงจังไปเลยอะค่ะ ในตรงนี้เพราะว่ายังไงแล้วบอกเลยว่าตัดใจจากเขาไม่ได้แล้วก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในหลาย ๆ คู่ก็เหมือนกับว่าเลือกที่จะคุยเลือกที่จะเคลียร์ใจเนาะแล้วก็เหมือนมันเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นแหละ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะ move on ไม่ได้คิดที่จะถอยนะคะ ก็ไปต่อเดินหน้าไปต่อกับความสัมพันธ์แหละ แล้วก็เหมือนกับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆอะว่าจะจริงจังกับเขาได้ไหม เพราะว่าเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้ว ในตรงนี้ค่ะ มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากๆ ที่ชาวธาตุลมนะคะ จะได้กลับมาคบกับเขาใหม่ เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลม ชาวธาตุลมเลือกที่จะให้โอกาสเขาที่จะคุยที่จะดิวต่อที่จะสานต่อจากความสัมพันธ์นะ ในหลาย ๆ คู่ค่ะ ได้พบได้เจอกับความสัมพันธ์แบบ third party ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น แต่ก็เหมือนกับได้เคลียร์ใจได้เคลียร์ปัญหาร่วมกันไปอะค่ะ ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปแล้วมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรมันเป็นการวัดใจอะว่าพิสูจน์ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเนาะในตรงเนี้ยค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยที่จะสานต่อความสัมพันธ์แล้ว เลือกที่จะสู้เลือกที่จะเผชิญกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ ขอแค่มีเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่จะเปิดใจให้กับเขาเลือกที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะ สำหรับคนที่เขา ที่คุณคิดว่าเขาตัดคุณขาดจากใจหรือยังนะคะ ก็บอกเลยว่ายังนะคะ ในตอนนี้ยังคิดถึงอยู่ แต่บอกเลยว่าในหลาย ๆ คนนะคะ บอกเลยว่าเขาดีลกับคนใหม่ ๆ เขาคุยกับคนใหม่ ๆ อยู่ แต่เขายังไม่ได้เปิดใจ แล้วก็มีโอกาสสูงมาก ๆ ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจ ในหลาย ๆ คู่ค่ะ เคลียร์ใจกันแล้วไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้สานความสัมพันธ์ต่อเนาะ ในหลาย ๆ คู่ก็คือเคลียร์ใจกันแล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์เลือกที่จะเผชิญปัญหา เลือกที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่าง ๆ ด้วยตัวเองอะค่ะ เพราะว่ารักเขาแล้วก็ต้องการมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่าง ๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ